สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดสดพระราม4วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยลูกชิ้นจุกจุกก๋วยเตี๋ยว2 ปี จะขายแค่2 ปีเพิ่งขายมา2 ปีหรือคนขายอายุ2 ปีเดี๋ยวจะพาไปไขข้อสงสัยตามมาเลย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้า
ก๋วยเตี๋ยว2 ปียังไงคะแม่
แม่จะมาอยู่กับลูก2 ปี
เอา
พอครบ2 ปีแล้วแม่ก็กลับไปอยู่ที่วัดเหมือนเดิมค่ะ
ขายแค่2 ปี
ถูกต้องค่ะ
เอา
เมื่อก่อนน่ะแม่อยู่วัดแล้วลูกก็ไปหาแม่ที่วัด
ค่ะ
ก็เลยคุยกันว่าอยากให้แม่น่ะมาอยู่บ้านกับลูกเพราะลูกเขาเหงา
แม่เนี่ยเขาไปอยู่วัดมาก่อนไปอยู่วัดไปปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วลูกไปเยี่ยมที่วัดลูกก็บอกแม่เดินทางไปหาแม่เนี่ยมันลำบากเหลือเกินเพราะแม่ไปอยู่ที่จังหวัด
สุพรรณบุรีค่ะ
จากกรุงเทพไปสุพรรณจากกรุงเทพไปสุพรรณก็ไม่ไหวแม่ลูกก็เลยบอกแม่ come here please คือแม่กลับมาอยู่บ้านหน่อยพอกลับมาอยู่บ้านปุ๊บกลัวแม่เหงาก็เลยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แต่ขอคำมั่นสัญญากับลูกว่าแม่จะอยู่แค่2 ปีเปิดวันแรกวันที่เท่าไหร่แม่จำได้ไหม
ใช่ วันที่4 กุมภาพันธ์เดือนเกิดแม่พอดีแม่จำได้
พศอะไรวันที่เปิดขายวันแรก
2565ค่ะ
แสดงว่า66 67 4 กุมภา
ก็ปิด
2567หยุดกิจการ
ใช่ค่ะ
Oh my gosh
นี่คือปณิธานของร้านอรพิน noodle ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นจุกๆ ของคุณแม่อรพินกับลูกสาวทั้งสองคน น้องดรีมและน้องไข่ดาวค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนโพแก้วระหว่างซอย 17 กับ 19 ขายอยู่หน้าบ้านตัวเองแบบนี้แหละค่ะ แต่ใครจะมากิน แม่อรพินบอกหยุด เขาขายแค่กลับบ้านเท่านั้นจ้า
ตรงนี้มีหน้าร้านจริงแต่ไม่ได้เปิดให้นั่งรับประทานในร้านแค่สั่งกลับบ้านสั่งแอปพลิเคชันต่างๆบุโกะพูดเลยนะมอเตอร์ไซค์นะจอดรอเพียบเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเขามันจุกจริงๆโอ้โหแม่ให้ลูกชิ้นกี่ลูกเนี่ยแม่
12 ลูก 12 ลูกถ้าเป็นน้ำใส ลูกชิ้นจัมโบ้นะคะแบบนี้
เนี่ย12 ลูก
ใช่ค่ะ
ขายเท่าไหร่แม่
45 บาทจ้ะ
คุณพระคุณเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด45 บาท
จ้ะ
ลูกชิ้น12 ลูก
ใช่ค่ะ
คุณพระคุณเจ้าเอากำไรตรงไหนลูกค้าก็เลยตั้งว่าแม่อรพินลูกชิ้นจุกจุก
จุกไม่จุก วันนี้ให้เจ๊บุโกะพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลย
ขอเกาเหลา ลูกชิ้นจุกจุกอ่ะลูกชิ้นกลมๆนี่กี่ลูก
8ค่ะลูก
อ่ะ8นะเดี๋ยวใส่ให้ดู3อ่ะ6แล้วนะ7 8นี่
หมูแดงอีก4ค่ะ ค่ะลูก
หมูเด้งอีก 4แม่45
ค่ะ
บาทเกินไปมากเนี่ยคุณผู้ชม45 บาทกำไรตรงไหนอะแม่
ไม่ได้หรอกลูกได้ทุนคืนแล้วขายพรุ่งนี้ใหม่คนได้แจกแม่จะได้แจกใหม่ดีกว่า
ชิมหมูเด้งแม่ก่อน สู้ฟันจังเลย รดน้ำหน่อย ชื่นใจและร้อนมากถึงเวลากินลูกชิ้นหมูมาแล้วนะคุณผู้ชมนี่ดู ลูกชิ้นหมู มีความหอมพริกไทย
จ้ะ
แป้งน้อย อร่อย ลูกชิ้นกลมกล่อมมากไม่แปลกใจ ที่ลูกค้าผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ตั้งว่าอรพินลูกชิ้นจุกๆพอจุกจริงๆแม่ดูสิแม่ดูถามคำหนึ่งนะแม่โกรธไหมถ้าลูกค้ากินไม่หมด
บางคนเขาซื้อถุงหนึ่งไปแบ่งกัน2คนนะคะ
แม่หนูเชื่อเพราะว่าลูกชิ้นมันเยอะ
จ้ะ
บุโกะสั่งเกาเหลาเนี่ย ถ้าบุโกะพูดตรงๆเลยนะถ้าเป็นคนที่มีรายได้น้อยในแต่ละวันต้องพูดก่อนเศรษฐกิจสมัยเนี่ยคุณผู้ชมขามันมี
ใช่
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
จ้ะ
ถุงนี้เนี่ยบุโกะแนะนำเลยถ้าอยู่กันสองคนผัวเมียหุงข้าวอ่ะกินได้สองคนนะไม่ใช่เห็นแม่ค้าใจดีแล้วขอใหญ่เลยขอโน่นขอนี่ขอนี่นะหนูใจเย็นๆเขาขายถูกแล้วค่ะเนาะแม่เนาะเห็นใจเขาเห็นใจเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบ่งปันรอยยิ้มซึ่งกันและกันกำไรอ่ะถามว่ามันได้ไหมมันอาจจะได้เล็กๆน้อยๆแต่ความสุขทางใจคือกำไรของเรานะแม่เนาะคุณผู้ชมดูดิ เนี่ย45 บาทแต่วันลอตเตอรี่ออกทุก
เหลือ 40
เหลือ40 บาท
บางทีมีคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยเขาหิวแม่ก็ให้นะ
ไรเดอร์เวลาที่เขามาปุ๊บ แม่มีน้ำเขากินด้วย
มีน้ำอารมณ์แล้วแต่ณวันนั้นน้ำอารมณ์ก็มีน้ำเปล่าก็มี
ยอมใจแม่นะ
แม่ชอบให้อะลูกมีแล้วก็มีขนมนะให้ลูกค้าด้วย ขนมแจกลูกค้าที่สั่งใน LINE MAN ในโรบินฮูดอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีขนมหวานแจกด้วยนะถ้าสุขภาพแม่ณวันนั้นน่ะมันไหวแม่ก็จะทำขนมแจก
ลูกค้ามีงงๆไหมแม่อ๋อดิฉันไม่ได้สั่งขนมหวานนะคะ
มีค่ะ
แล้วแม่บอกไงแถมค่ะ
แถมแม่ก็เขียนหนังสือไปว่าแม่แถมขนมมาให้นะ
โอ้น่ารัก
เขา ก็ไปโปรโมทให้นะ
เขาก็ไปลงแชร์กันนะสิ
ใช่
สุดไหมคุณผู้ชม
จริงค่ะ ร้านนี้ทั้งให้ทั้งแจกแบบจุกๆ ยอมให้คุณแม่แก่จริงๆ
ลูกค้าที่เคยซื้อเยอะสุดที่ร้านเราจำได้ไหม
เกือบ 100 ถุงอะค่ะ
ฮะฮะ
เส้นเลือดตีบแม่ก็รักษาพ่อหมดไป4 ล้านได้ สวดอิติปิโสเต็มเต็ม108พอจบกรวดน้ำอีกนี้นาพ่อก็ทางนี้ก็ขาอกลูกไปเลย
ตั้งแต่พ่อเสีย6 ปีเขาไม่ออกจากวัดเลยค่ะ
อุ้ย
กลัวเขาจะเป็นซึมเศร้า
เราไม่รู้ว่าแม่เขาจะอยู่กับเราอะได้อีกนานแค่ไหน เราก็เลย ต้องใช้เวลาทุกวินาทีอะค่ะให้มันคุ้มค่าที่สุดเราขอ2 ปีนี้ค่ะตักตวงให้ได้มากที่สุดไม่ได้ตักตวงตัวเงินนะคะตักตวงความสุขที่เราจะให้แม่ได้อะค่ะ
ความสุขที่อยู่กับแม่
ตลาดสดพระราม4